สงครามเย็นคืออะไรวะ งงไปหมดเลย จานสั่งอะไรก็ไม่รู้โอ๊ะ
ไอ้ดัตทำงานอะไร
ทำงานสงครามเย็นนะดิ งงไปหมดจานสั่งอะไรก็ไม่รู้
เออมานี่ดิ เดี๋ยวจะสอน สงครามเย็น หมายถึง สงครามที่มหาอำนาจทั้งสองทำการต่อสู้กัน โดยใช้เครื่องหมายทุกอย่าง ยกเว้นอาวุธปรมาณู หรือหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและ
โซเวียต
โดยไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันโดยตรง แต่ใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ การแทรกซึมบ่อนทำลาย การประณาม การแข่งขันการสร้างกำลังอาวุธ และแสวงหาอิทธิพลในประเทศเล็ก
สงครามเย็น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นสงครามตัวแทนคือใช้บริวารรับแทนตน เกิดความเห็นต่างของสองมหาอำนาจคือ ฝ่ายโลกเสรี สมัยของพันเอกแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกา บริวารคือ ยุโรป เยอรมนี เกาหลี เวียดนาม ทั้งทวีปอเมริกา ส่วนฝ่ายโลกของคอมมิวนิสต์ สมัยของโจเซฟ สตาลิน ผู้นำประเทศโซเวียต มีบริวาร เช่น ยุโรป เยอรมนี เกาหลี เวียดนาม อินโดจีน แบ่งออกเป็น เวียดนาม กัมพูชา ลาว คิวบา
ที่มาหลังสงครามครั้งที่สองของประเทศโซเวียต
ได้ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์ไปยังหลายประเทศให้ตกเป็นบริวาร ทำให้ประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา แฮร์รี่ เอส ทรูแมน กำจัดลัทธิไม่พึงปรารถนาทั่วโลก เพื่อท้าทายโซเวียต จะทำให้ความคุ้มครองและความช่วยเหลือแก่ประเทศที่ถูกคุกคาม ซึ่งนำมาสู่จุดเริ่มต้นของสงครามเย็น ทั้งสองมหาอำนาจต่างตอบโต้กันด้วยนโยบายต่างๆ
สงครามเย็น ชนวนของสงครามเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างฝ่ายโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกา วี เอส ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์นำโดยสหรัฐโซเวียต ลักษณะของสงครามไม่ได้รบกันจริงๆ แต่เป็นสงครามจิตวิทยา วิธีการอื่น เช่น ส่งทูตไปสร้างพันธมิตร โฆษณาชวนเชื่อ สะสมอาวุธ ตั้งองค์กรทางทหาร แข่งขันอาวุธและเทคโนโลยีอวกาศ ใช้สงครามตัวแทน เช่น สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม ผลของสงคราม ยุโรปตะวันออกปฏิวัติเป็นประชาธิปไตย ทำลายกำแพงเบอร์ลินและรวมเยอรมันในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ โซเวียตล้มละลายเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
อ๋อแล้วเข้าใจแล้วขอบคุณนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนสบายมาก
ไปแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอเรื่องสงครามเย็น ดิฉันนางสาว Natthanan สมศรีเลขที่สิบแปดค่ะ
นางสาวปุญญิสา เจริญสมัย เลขที่ยี่สิบสาม
เด็กหญิงจันทร์พร โคกทองค่ะ เลขที่สิบเอ็ด
กิติภพ เลื่องลือ เลขที่หนึ่ง
เด็กหญิงญาณพัฒน์ องอาจ เลขที่สิบสี่